พรีวิวด่วน แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด คู่นี้แอบแปลกอยู่เหมือนกัน ถ้ามองผลงานในตารางหลายปีหลังไม่น่าสู้กันได้แต่ ห้า เกมล่าสุด ผลการแข่งขันออกมาเท่ากันคือชนะทีมและ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัด สภาพทีมเป็ปมีปัญหาไม่น้อยกว่าดิโอน คูชานอฟ สโตน อัตนูรี และริโอลูอิสต้องรับมือการบาดเจ็บทั้งหมด ขณะที่แนวรุกโอมามามูดไปเจ็บกับทีมชาติอียิปต์อีก ด้วยพักแน่โฟเดนที่มีปัญหาจากทีมชาติก็ไม่แน่ว่าจะพร้อมแค่ไหน นอกนั้นซาวินโยและแชกี้ก็ต้องพักรวมถึงแดนกลางอย่างโควาซิตแต่รวมๆตัวเลือกยังถือว่าพอ ด้านแมนยูไนเต็ดทีมเล็กกว่าและการขาดคุนย่า ดาโลและเมสันเมาส์ดูจะกระเทือนมากกว่า เกมนี้เชสโก้น่าจะได้เล่นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่เซเน่แลมเมนน่าจะนั่งก่อนให้อันตายบายินดีเล่นไปก่อน ตรงข้ามกับเจ้าถิ่นมีโอกาสที่ดอนนารุมมาลงเล่นเลย จากการวิเคราะห์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาด้วยการ simulate หมื่น ครั้งแมนซิตี้ชนะถึง หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ฤดูกาลที่แล้วปีศาจแดงชนะเอติฮัดสเตเดียมได้ ฟอร์ม สาม เกมแรกของเรือใบสีฟ้านับว่าแย่ที่สุด ในยุคเป๊ปที่เก็บได้แค่ สาม แต้ม และแย่ที่สุดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสี่ถึงศูนย์ห้า ทีเดียว ส่วนทีมเยือนเก็บได้ สี่ แต้ม และมีแค่แมนยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม ที่เคยออกสตาร์ทแบบนี้และคว้าแชมป์มาครองได้ ด้านทีมของอโมริมยังไม่เคยชนะในพรีเมียร์ลีก สอง นัดติดต่อกันเลย และเกมนี้พวกเขามีโอกาสอีกครั้งหลังชนะเบอร์ลี่ สามถึงสอง ก่อนเบรกทีมชาติ แม้จะถูกวิจารณ์ไม่น้อยแต่ สาม นัดแรกพวกเขาเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในลีกที่ ห้าสิบแปด ครั้งเหนือกว่าทีมที่ตามมามากที่สุดถึง สิบสี่ ครั้งแต่ก็ได้มาเพียง สี่ ประตูโดย สอง ประตูมาจากการทำเข้าประตูของคู่แข่งอีกด้วย ซิตี้อาจจะดูเป็นต่อแต่ สี่ เกมหลังสุดพวกเขาชนะเพื่อนร่วมเมืองใน เก้าสิบ นาทีไม่ได้เลย จุดตัดสินอาจจะอยู่ที่เออร์ลิงฮาลันด์ที่ทำไป สิบห้า ประตูจาก สิบสอง เกมหลังสุดทั้งกับสโมสรและทีมชาติอาจจะขึ้นอยู่กับว่าแมนยูไนเต็ดจะหยุดเขาได้หรือไม่ในเกมนี้หากต้องการผลการแข่งขันที่ดี